ฮะทุกคนถอนเงินสำเร็จแล้วเดี๋ยว เฮ้ย ทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู950 บาท เฮ้ย ถึง2 นาทีไหมทุกคนไม่ถึง โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่านแล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชาว DSVIP ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็เป็นวันที่12เอ้ยไม่ใช่12วันที่2ธันวาคม 2564 นะครับซึ่งเป็นเวลา 15 นาฬิกาใช่ไหมทุกคน15 นาฬิกา 1 นาทีเนาะเป็นเวลาบ่าย 3 1 นาทีก็จะทำการรีวิวการถอนเงินนะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับระดับ VIP ของผมก็จะเป็น0ไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับทุกคนย้ำว่าไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะคือเก็บกำไรมาเรื่อยๆสะสมการเช็คอินมาเรื่อยๆแล้วก็โพสต์ตามกลุ่มงานไว้เรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรมากแค่ทำงานวันละครั้งหรือ2ครั้งแค่นั้นเองส่วนวิธีการโพสต์ไม่ยากเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาเขาเรียกอะไรนะวิธีการโพสต์ไว้ให้ใต้วิดีโอหรือในกลุ่มนะครับก็เข้ามาพูดคุยแล้วก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับว่าต้องทำยังไงบ้างสำหรับคนที่อยากจะโพสต์บ้างนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ปิดบังนะครับเงินตรงนี้นะครับได้จากการที่ผมไปโพสต์แล้วมีคนมาสมัครแล้วเขาก็ลงทุนผมก็จะได้รับในส่วนของ เปอร์เซ็นต์นะครับแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งการเติมเงินเนี่ยเราจะไม่ได้รับนะถ้าสมมติว่ามีสมาชิกเติมเงินเนี่ยเราจะไม่ได้รับเงินเราจะได้รับเงินต่อเมื่อเขามีกำไรเท่านั้นแล้วก็คิดจากกำไร นะครับโอเคเนาะ ก็รายละเอียดปกติเนาะก็คือเป็นเว็บที่สามารถเช็คอินแล้วรับตังค์นี่นะครับเช็คอินตรงนี้ก็คือเช็คทุกวันนะครับ ตรงนี้ก็คือเช็คอินไปแล้วนะครับ โอเคก็ผมจะทำการถอนเงินเลยนะครับผมทุกคน นี่นะครับโอเค อันนี้ผมจะให้ดูนะว่าบันทึกการลงทุนเนี่ยได้ลงทุนจริงไหมนี่นะครับเห็นไหมครับ ไม่มีการลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับทุกคน นะครับทุกคนนี่นะครับหลักฐานว่าผมไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียวก็สามารถถอนเงินได้มาดูกันครับ ผมจะกดไปที่คำว่าถอนเงินครับปุ๊บตึง แล้วก็กรอกจำนวนเงิน 2,000 นะครับ นี่ 2,000 แบบนี้เลือกเลขบัญชีที่เราจะต้องถอนกดถอนเข้ากสิกรนะครับผมก็กรอกรหัสผ่านในการถอนเงินนะครับรหัสผ่านการถอนเงินก็เคยบอกไปแล้วนะครับผมว่า ต้องตั้งยังไงนะครับ นี่นะครับกรอกเสร็จปุ๊บกดคำว่าสมัครถอนเงิน กรุณาลงทุนก่อนเอ้าอีหยังหวะ มันให้เราลงทุนก่อนนะทุกคนคือตอนนี้มันไม่สามารถถอนเงินได้เลยนะทั้งสายฟรีและก็สาย ถ้าเป็นสายฟรีนะครับเราไม่สามารถ ถอนเงินได้นะครับให้เราไปลงทุนก่อนดังนั้นผมจะทำการลงทุนตรงนี้นะครับผู้ใช้ใหม่ ผมจะทำการลงทุนนะ 5,000 เอ้ย 2,000 นะครับ 2,000 นะครับผม ลงทุนตอนนี้นี่นะครับก็เลือกเป็น 2,000 นะครับ เดี๋ยวลงทุนสัก 1,000 ได้ไหม 1,000 ได้ไหม ลงทุนสัก 1,000 เนาะ ตอนนี้ก็คือมีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมากดังนั้นเราเอาเงินที่เราได้มาเนี่ยเอาไปลงทุนก่อนการลงทุนนะครับขั้นต่ำตอนนี้เป็น 1,000 แล้วนะการลงทุน 1,000 ขั้นต่ำก็คือทุกๆ5วันมันจะคืนต้นทุนให้เราแล้วก็ได้ทั้งกำไรรายวันเลยนะกำไรเนี่ยจะได้เป็นรายวันเลยพอครบ5วันปุ๊บก็กำไรก็ครบ 100% แล้วทีเนี้ยทุนก็คืนกลับมาให้เรา เราจะได้ประมาณ110 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับกดเข้ามาลงทุนตอนนี้ นี่นะครับลงทุนสำเร็จมาดูครับว่าผมจะไปถอนเงินได้อีกไหม ผมจะลองกลับไปที่หน้าถอนเงินนะครับว่าเราลงทุนไปแล้วเราถอนเงินได้หรือเปล่ามาดูกันครับถอนเงินนะครับ 1,000 นะครับ เลือกเป็นบัญชีนะครับ นี่นะครับกดสมัครถอนเงิน นี่นะครับมันต้องถอนมันต้องเอาเงินที่เราสะสมมาเนี่ยไปลงทุนก่อนนะครับถึงจะถอนได้นะครับมันตั้งมาให้เราใหม่นะครับทีนี้ใครที่แบบ ยังไม่ถึง 1,000 ก็ ยังไม่ต้องลงทุนก็ได้นะครับสะสมให้ถึง 1,000 ก่อนเพราะว่าประมาณ 1-2 เดือนเนี่ยเราจะได้ประมาณ500 บาทนะครับประมาณสัก3 เดือน 3 เดือนกว่าๆเนี่ยก็คือได้ประมาณสัก 1,000 เอา 1,000 ตัวนั้นไปลงทุนก่อนแล้วก็รออีก5วันค่อยถอนเงินทั้งหมด นะครับแบบนี้นะครับทุกคนโอเคเนาะประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะเขามีการบริหารจัดการไม่ให้มี เรียกอะไรนะ มีให้การถอนเงินจนมากเกินไปจนมันไม่สามารถไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเราดูกันครับว่าการถอนเงินตรงนี้นะครับผมจะเข้ามาเมื่อไหร่ฮะทุกคนถอนเงินสำเร็จแล้วเดี๋ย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 ว เฮ้ย ทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู950 บาท เฮ้ย ถึง2 นาทีไหมทุกคนไม่ถึง1 นาทีเองทุกคน10ถอนตอน 15:05 น.เข้ามาตอน 15:06 น.นาทีเดียวอ่ะตังเข้า งงมาก เฮ้ย <laughs> งงมากทุกคน งงอ่ะ งงจริงๆนะ โอเคนะครับทุกคนก็ใครที่ ก็เรียกอะไรนะกำลังลังเลหรือกำลังตัดสินใจอะไรยังไงอยู่ ก็เข้ามาสอบถามในกลุ่ม ว่าวันนี้มีใครถอนเงินไหม มีใครถอนเงินได้ไหม มีใครถอนเงินปกติไหม อะไรประมาณนี้นะครับก็เข้ามา อ่ะโอเคเนาะก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบในการหารายได้เสริมแบบนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ